สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราจะมายามตุ้มกันนะครับ มันมีพี่คนหนึ่งรอชมผลงานนะครับ เราไปลุ้นกันเลยครับว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับ ไปกันเลยนะครับ หลังแรกของเรานะครับ หลังแรกของเราอยู่ข้างทางเลยนะครับ หลังแรกนะครับ เป็นไงนะครับ ดูกันนะครับ <laughs> มีแต่ปู มีแต่ปูนะครับ หลังแรก โอ้โห บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ฝนจะตกแล้วเนี่ย บ้านนี้อะไรเราให้เบิ่งเด้อ เจ้าเงียบแท้ อีเด้ มาเร็ว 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 เด้ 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 นี่ มาแล้ว มาแล้ว ตัวหนึ่ง หลังที่ 3 นะครับ อันนี้ไม้เด็ดเลยเนี่ย ไม้เด็ดเลยเด้พี่น้องเนี่ย อยู่ในป่า ต้องกบใหญ่ กบใหญ่ ไม้เด็ด ไม้เด็ด ไม่เข้าครับ ตัวนี้ไม่มานี่ครับ เอ้า โอ้ ตัวจะมี ตัวนิดเดียวนี่ เราไปปล่อยเลยนะ หลังที่ 4 หลังที่ 4 เป็นไงเนาะพี่น้อง น้ำติ่งอยู่นี่เมื่อกี้นะ น้ำติ่งอยู่นี่ หวาย ปลาก็ยังไม่ร่อนเลย บ่เป็นหยัง บางเทื่ออาจจะมาเข้าหลังที่ห้าก็ได้ หลังที่ห้า หลังที่หก น้ำช่วงไหนเขาวะ ตะตะ มิดจัด เดี๋ยวเข้าหลังนี้ก็ได้ เฮ้ย หลังนี้ติงวะ จั่งใด จั่งใด โอ้ย งูแม่งเอ้ย เหี้ย งูเด้อ หลังสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้ เอาเด้อ กบเด้อ มิดจัด ปลาฮอดไปแล้ว โอ้ ได้แต้มเดียว ตัวน้อย